ราชบุตร นรสิงห์หน้าปาน รอวันเวลาพรุ่งนี้สามโมง พระองค์จะเสด็จออกบวชให้กับผู้เป็นพระบิดา นามว่าสุรศรีราชา สมมติว่ายามนี้เป็นยามวิกาลครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ห่างๆกูมั่งก็ได้มึงอะ
ไม่เอาหนูกลัว
ไม่กลัวหรอก
ไม่เอา
พระองค์ท่านพักผ่อนให้เต็มที่เลยพะยะค่ะเดี๋ยวเรื่องเวรยามหม่อมฉันจัดการเอง
ในขณะที่พระองค์นรสิงห์ทรงพระบรรทม พร้อมด้วยฐานและนางข้าหลวง ทางด้านสุริฉันเข้ามาด้วยความแค้น พร้อมอาวุธติดมือมา ชมบทบาทจากนางเอกเนตาสลีกันต่อครับสำหรับช่วงนี้
มาถึงวังบางเงา เขา ตำหนัก เห็น องครักษ์ ข้าหลวง ทั้งปวง หลับ มาถึงห้อง ย่องเบาๆเข้า ที่ลับ ย่องขยับแอบบัง ข้าง บัญชร เฝ้า กล้ากล้ากลัวกลัว ยืนตัวสั่น เห็นพระองค์ทรงทัน ที่บรรจทน แล้วเงื้อดาบ กำมัน จะฟันฟอน เอ่ย ขยับ ยองปรารถนา คิดดัง วี นรสิงห์หน้า
หวังจะเอาชีวิต
ตายเถอะ
แต่แล้ว อาวุธที่ถือมา ร่วงหลุดจากมือครับท่านผู้ชมที่เคารพ
นี่นะหรือ คือสมยัง ว่านาง ปาน
นี่ครับขนาดเห็นปานครับพี่น้องถ้าเห็นไฟจะขนาดไหนครับเนี่ย
ใจ เป็นพานแต่ใบ นาง มีราศี ตายแล้ว ขอดูใกล้ๆหน่อยสิ พีพาไหนวะ ลักขณัง ไม่ ราคี รอจังเลย ไม่น่าจะมีน้ำพระทัย ใจโหดเนื้อร้าย ไอ้หน้าปาน มึงเป็นคนชั่ว
หันมาจับอาวุธอีกครั้งครับ
นี่
มือถือดาบกระชับมัน จะฟัน ฟาด มึงไม่รอดเลยหน้าปาน หมอโอกาส ก็ จะฟัน ดังมั่นหมาย ณคืนนี้ คืนหนึ่ง ถึงที่ตาย จิตมุ่งหมายแน่นอนจะฟอนฟัน หน่อยหน้า
หวังจะเอาชีวิต แต่ไหวไม่ทันไหวครับเฮ้ย
โถ่เว้ย
ไอ้หนู เจ้าเป็นใครกัน บังอาจบุกเข้ามาในตำหนักของเรานะสิงห์หน้าปาน เจ้าไม่กลัวตายหรือยังไง มึงชื่อว่าอะไรวะ
กูมีชื่อว่าสุริฉันเว้ย
ไอ้สุริฉัน ใจกล้าดี เจ้าบุกมาในตำหนักของเรา เจ้าไม่เกรงกลัวทหารของเรา มาโนด พี่โนด ไอ้มาโนด
ตอนนี้เหตุการณ์ปกติแม่มดตัวก็ไม่มีเดินผ่านพี่ค่ะ
มดสักตัวก็ไม่มี
ไม่มี
และผู้ชายคนเนี้ย พ่อมึงหรือไง
อ่ะคนไหนคนนี้เหรอ
ไปดูสิใช่หรือเปล่า
เสียงต่ำ ขอบคุณนะคะ
ไม่น่าจะใช่ตะป๊อกอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
ขอบคุณมีนะอุ้ย
ไม่เหมือนเหรอ
พอดูจากลักษณะการเดินก็ไม่เหมือนตะป๊อกแล้ว
ทำไม
ทำไมวะ
อ่ะก็ตะป๊อกเขาไม่เดินงี้ตะป๊อกเขาเดินแบบเด็กฮิปฮอป
ตะป๊อก
อ้าวพอแล้วไอ้ลูกชายที่น่ารัก
เฮ้ย เฮ้ยทำไมอ่ะวัยรุ่น
ไม่ต้องเชียร์พ่อมาก เอ็งรู้ป่ะคนแถวนี้เขารู้จักพ่อร้อยกว่าปีแล้วเนี่ย
อันนี้นะครับ
เมื่อก่อนนี้
แกอายุเท่าไหร่ร้อยกว่าปีเนี่ย
แกเกิดมากี่ปีแล้วเนี่ยตาป๊อก
วันนี้
อย่าพูดแบบนี้เลยไอ้คนที่เขารู้จักก็ดีและไอ้คนที่เขาไม่รู้จักเขาจะว่ากูเดินแบบไหนไอ้ควาย
ขอได้ช้ามีคนบุกเข้ามาแล้วพระองค์ท่าน เข้ามาได้ยังไง
เขาเข้ามาตั้งนานแล้ว สมแล้วที่ตะป๊อกว่ามึงเป็นควาย รับไว้ซะ
มีเข่าเปล่าน่ะ
อย่าเสือกที่ตบเลยรัตนา
ดุว่ะ
ให้พระลงโทษมึงเว้ย
เราแปลกใจยิ่งนะ ว่าเราเคยไปสร้างความแค้นอะไรให้กับเจ้า ทำไมเจ้าจะต้องบุกเข้ามาในตำหนัก เพื่อหวังที่จะเอาชีวิตเราด้วยไอ้สุริฉัน
มึงนี่ก็ถามแปลกนะ ถ้ากูสุริฉันไม่มีเรื่อง กูจะมาเหยียบถึงที่นี่เหรอวะ
เฮ้ย เย้ย รัตนา เฮ้ย อีเวน เป็นอะไรของมึงเนี่ย
โอ้ อันนี้ดิมันนี่ดิ
อะไร
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ทำไม
ขมคอเลย
นี่มึงพูดไงเนี่ยน่าเกลียด
ถามจริงๆอะ พี่บาส
อะไร
พี่บาสอาบน้ำครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย
สงกรานต์นี่เอง
โอ้ ถุย
ไม่ได้เกี่ยวกับมึงมึงเฉยๆ
ถ้าเจ้ามาเร็วกว่านี้ เรารับรองได้ว่าเจ้าจะต้องได้ตายสมใจเจ้าอย่างแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ เรานรสิงห์ได้ลั่นวาจาไว้แล้ว ว่าเราจะเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิต และจะบวชเพื่อเป็นราชกุศล ให้กับองค์พระราชบิดาสุรสี
อืม
ภายในวันนี้สามโมงเช้า เราจะต้องเดินทางผ่านเขาช่องแคบ เพื่อไปบวช ถ้ามึงอยากได้ชีวิตกูนักแล้วก็ กูจะให้โอกาสมึงอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน ถ้ามึงแน่จริงไอ้สุริฉัน กลับบ้านไปซะ และไปเกณฑ์พ่อแม่พี่น้อง ไปรอกูนรสิงห์หน้าปาน ที่เขาช่องแคบได้เลยไอ้สุริฉัน
เออ ไอ้หน้าปาน มึงจำคำของมึงไว้ให้ดีก็แล้วกัน มึงเป็นคนให้โอกาสกูเอง กูหวังว่าราชสีห์อย่างมึง คงจะไม่เปลี่ยนอาหาร มากินน้ำข้าวนะเว้ย
ไอ้สุริ
เฮ้ย
โอ้
ฉัน
อุ้ย
เอาแล้วครับ
โอ้
ไอ้สุริฉัน
โห
เฮ้ย
ดูมันดูมัน
ไอ้เหยิน
พอง พองไปคะดูมันว่ามันว่าพระองค์เป็นหมาพี่คะ
รู้แล้ว
มึงนี่ปากไม่เป็นมงคลเลย
เขาบอกเขาจะออกเข้าใจ
พอสามโมงตรงเวล
โอ้โห
อะไรสามโมงเช้าเหรอ
า ตรงเวลาไม่ช้าใหญ่
เล่นลิเกไวแท้
เคลื่อนขบวนแห่ด้วยทันใด
ไปลำหน้าหน้ากัน
ในวันนี้
เชิญเสด พะยะค่ะ
โอ้